เธอลุกเดินออกมาจากตู้เสื้อผ้า เดินมาทีละก้าว อย่างช้าๆเดินตรงมาหยุดยืนอยู่ตรงปลายเท้าที่ผมนอนอยู่ ในคืนเดือนมืด เมฆคล้ำดำทะมึนลอยตามเกลื่อนฟ้า อากาศร้อนอบอ้าว มีท่าทีว่าสายฝนจากฟากฟ้า จะเทกระหน่ำลงมา ภายในห้องเช่าเล็กๆผมนอนกระสับกระส่ายไปมาด้วยความร้อนที่อบอ้าว และก็หวาดระแวง ผมนอนกระสับกระส่าย เนื่องจากเพราะความร้อนอบอ้าว นับเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลสมควรอยู่ แต่การกระสับกระส่ายเพราะความหวาดระแวงนั้นเล่า จะอธิบายได้อย่างไร ห้องเช่าแห่งนี้ ผมย้ายเข้ามาพักอาศัยอยู่ได้ประมาณ3 เดือนแล้ว ทุกๆคืน ผมสามารถนอนหลับได้อย่างมีความสุข ทว่าตั้งแต่เมื่อ2 วันก่อน ที่ผมซื้อตู้เสื้อผ้าเข้ามาไว้ในห้อง ความรู้สึกทั้งมวล ก็แปรเปลี่ยนไป ตู้เสื้อผ้าที่ผมซื้อมา เป็นตู้ไม้มี2 ประตู กว้างประมาณ2 เมตร สูงเกือบ3 เมตร ผมซื้อต่อมาจากเพื่อนของเพื่อนที่รู้จักกัน และซื้อมาในราคาที่ค่อนข้างต่ำ นับตั้งแต่ที่ผมนำตู้เสื้อผ้าหลังนี้เข้ามาไว้ในห้อง พอตกกลางคืน เมื่อผมปิดไฟ เพื่อที่จะนอนหลับพักผ่อน ความรู้สึกแปลกในระคนหวาดระแวง ก็เริ่มคืบคลานเข้ามาเกาะกลุ่มจิตใจ อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน นับตั้งแต่ที่เข้ามาพักอาศัยอยู่ที่ห้องเช่าแห่งนี้ พัดลมชนิดตั้งโต๊ะ ถูกเปิดใช้งานตั้งวางอยู่ตรงปลายเท้า ใบพัดหมุนรอบด้วยความเร็ว ก่อเกิดพลังลม ขับไล่ความร้อนอบอ้าว ในยามค่ำคืนให้บรรเทาลงได้บ้าง แต่ในขณะที่ผมกำลังเคลิ้มใกล้จะหลับไหล ผมเริ่มเกิดความรู้สึกหนาวสั่นสะท้าน ไอเย็นเริ่มแผ่ซ่านครอบคลุมร่างกาย คล้ายกำลังนอนอยู่ในห้อง ที่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ จะผิดก็เพียงแต่ว่า ความเย็นที่ผมสัมผัสได้ในเวลานี้ ก่อเกิดขึ้นภายในร่างกายของผม ซึ่งคล้ายกำเนิดจากความหวาดกลัว และความหวาดระแวง แต่แล้วร่างกายของผมเริ่มอ่อนเพลีย เกินกว่าที่จะฉุกใจคิดถึงสิ่งใด ผมจึงหลับไปในที่สุด และเมื่อหลับผมก็ฝัน เป็นความฝันที่คล้ายความจริงทุกประการ อย่างน้อยในความฝันนั้น ผมรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเห็นนั้น ชัดเจนจนยากที่จะเชื่อได้ว่ามันคือความฝัน ในความฝันของผมนั้น ยังนอนอยู่บนที่นอน นอนนิ่งไม่ไหวติง มีเพียงในตาเท่านั้น ที่เพ่งมองไปที่ตู้เสื้อผ้า ที่ผมเพิ่งนำเข้ามาไว้ในห้อง ผมเพ่งมองตาไม่กระพริบ คล้ายกับถูกมนต์สะกด ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วบริเวณ เงียบงันคล้ายทุกสรรพสิ่งถูกสะกด ด้วยพลังอำนาจที่ลึกลับน่ากลัว อากาศหนาวเย็นสลับร้อนอบอ้าว แปรเปลี่ยนไปมาไม่แน่นอน จนความรู้สึกของผมเริ่มทนทานไม่ไหว คล้ายคนจะเป็นไข้ ทุกสรรพสิ่งยังคงเงียบงัน ยกเว้นเสียงเข็มนาฬิกา ที่ยังขยับหมุนวนด้วยจังหวะที่ยังคงที่ตามกลไกของการทำงาน เสียงของมันดังชัดเจนในความมืด และความเงียบงันยามรัตติกาล ในตาของผมจ้องมองไปที่ตู้เสื้อผ้าหลังนั้น อย่างไม่คลาดคลา คล้ายมีบางสิ่งบางอย่างกระตุ้นโดนจิตใจ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงดังขึ้น ทำลายความเงียบงันยามราตรีโดยสิ้นเชิง จนผมตกใจสะดุ้งโหยง แต่ทว่าร่างกายของผมคล้ายหมดสิ้นเรี่ยวแรง ไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ นอกจากในตาทั้งคู่เท่านั้น ที่กรอกไปมาด้วยความหวาดระแวง มองไปที่ต้นเหตุแห่งเสียง ที่ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงันยามรัตติกาล เป็นเสียงของประตูตู้เสื้อผ้าที่เปิดผางออก ผมมองเข้าไปทางด้านในตู้ ในความมืดมิด ไม่ได้มีเพียงเสื้อผ้าของผมที่แขวนอยู่เท่านั้น แต่คุณพระช่วย ในตู้เสื้อผ้าที่เปิดอ้าออกนั้น มีร่างของหญิงสาวในชุดสีดำหม่น นั่งอยู่ภายในนั้น ใบหน้าบิดเบี้ยวคล้ายเจ็บปวดสุดขนา ดวงตาเบิกโพรง จ้องมองมาที่ร่างของผม ซึ่งนอนตัวแข็งตาค้าง จ้องมองเธอตาไม่กระพริบเช่นกัน ที่ลำคอขาวผ่องนวลเนียนของเธอ ปรากฏร่องรอยบาดแผลเป็นรอยขวางยาว คล้ายถูกของมีคมกรีดเป็นทางยาว เลือดสดๆสีแดงฉาน ไหลรินเป็นสาย และยังกระเซ็นซ่านทั่วทั้งตู้ เปรอะเปื้อนเสื้อผ้าของผมที่แขวนอยู่ ใบหน้าของเธอที่จ้องมองมาที่ร่างของผม มีการขยับเล็กน้อย คล้ายกำลังแสยะยิ้ม ทำให้รอยบาดแผลที่ลำคอขยายเปิดกว้างขึ้นไปอีก เลือดสดๆยิ่งชโลมหลั่ง ทะลักมากยิ่งขึ้น ในเวลานี้ความรู้สึกของผม คล้ายเส้นด้ายบางๆ ที่พร้อมจะขาดออกจากกันได้ทุกเวลา และเมื่อร่างของหญิงสาวในตู้เสื้อผ้า มีท่าทีจะขยับลุกขึ้นเดิน ออกมาจากตู้เสื้อผ้า สติของผมก็ขาดผึงในทันที เมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้า สิ่งแรกที่ผมคำนึงถึง ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ความรู้สึกหวาดหวั่น ยังคงค้างคาอยู่ในจิตใจ ผมเริ่มกลาดสายตามองสำรวจไปทั่วห้อง ทุกสรรพสิ่งยังคงอยู่ในสภาพเดิมเป็นปกติ ไม่ผิดเพี้ยนไปจากที่ผมเห็น เมื่อตอนก่อนที่จะเข้านอนแม้แต่น้อย แสงสว่างยามเช้าสาดส่องเข้ามา ทางกระจกบานเกล็ด ความรู้สึกค้างคา ที่ยังฝังอยู่ในจิตใจของผม ยังหลงเหลืออยู่อีกสิ่ง นั่นก็คือตู้เสื้อผ้า เนื่องจากว่าเป็นเวลากลางวัน ความกล้าหาญฮึกเหิมจึงคุกรุ่นอยู่ภายในร่าง ผมจึงตัดสินใจผุดลุกขึ้นตรงไปที่ตู้เสื้อผ้าทันที แสงสว่างในเวลากลางวัน ขจัดความหวาดกลัวได้เป็นอย่างดี ผมหยุดลังเลเล็กน้อย อยู่ตรงหน้าตู้เสื้อผ้า ก่อนที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวในทันใด จากนั้นจึงยื่นสองมือออกกระชากประตูทั้งสองบานให้เปิดผาง ภายในตู้นอกจากจะมีเสื้อผ้าที่แขวนเอาไว้แล้ว ไม่มีสิ่งผิดปกติอื่นใดแอบแฝงอยู่ ผมปิดประตูตู้เสื้อผ้าลงดังเดิม พร้อมๆกับผลสรุปว่า เหตุการณ์ที่ผมเผชิญมาเมื่อคืน มันคือความฝัน นั่นเป็นเหตุการณ์ในคืนแรก ที่ผมนำตู้เสื้อผ้าเข้ามาไว้ในห้อง ต่อมาในคืนที่สอง ผมยังต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่คล้ายๆกัน กับคืนแรกไม่มีผิดเพี้ยน เริ่มตั้งแต่อาการกระสับกระส่าย หนาวหนาวร้อนร้อนสลับไปมา จนกระทั่งเคลิ้มหลับไป และเมื่อผมหลับ ผมก็ฝันอีกเช่นเดิม ประตูตู้เสื้อผ้าเปิดผางออกอย่างแรง หญิงสาวในชุดสีดำหม่นๆ ที่ลำคอมีรอยบาดแผล กรีดขวางเป็นทางยาว เลือดสดๆสีแดง ไหลย้อยหยาดรินเป็นทาง ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด นั่งอยู่ภายในตู้เสื้อผ้า จ้องมองมายังร่างของผม ที่นอนนิ่งไม่ไหวติ่ง อยู่บนที่นอนด้วยเหงื่อการที่แตกพลัก แต่ในคืนที่สองนี้ ยังหนักหนาสาหัสกว่าในคืนแรก เพราะในคืนที่สองนี้ เธอลุกเดินออกมาจากตู้เสื้อผ้า เดินมาทีละก้าว อย่างช้าๆเดินตรงมาหยุดยืนอยู่ตรงปลายเท้าที่ผมนอนอยู่ ผมจึงมองเห็นร่างของเธอได้อย่างถนัด และก็ชัดเจน เธอเป็นหญิงสาวผิวค่อนข้างขาวนวล ผมยาวสยาย ร่างสูงได้สัดส่วน บนใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดนั้น ยังพอจำแนกได้ว่า แฝงความงดงามอยู่หลายส่วน เธอหยุดยืนอยู่ทางปลายเท้าที่ผมนอนอยู่ จ้องมองผมด้วยแววตาที่หลากหลายอารมณ์ บัดเดี่ยวเขม็งแข็งกร้าว ส่อประกายอาฆาตแค้น บัดเดี่ยวเลื่อนลอย จนบันดาลให้ผมบังเกิดความสังเวช แต่ทว่าความรู้สึกหวาดกลัวของผม มีอานุภาพมากกว่าความรู้สึกใดๆทั้งมวล ผมจึงเกิดอาการหนาวสั่นอยู่ตลอดเวลา คล้ายดังกับว่าเธอยังไม่หนำใจ ต่อสิ่งที่เธอสำแดงให้ผมดู เธอจ้องหน้าผมอีกครั้ง ด้วยแววตาที่เครียดขึงทะมึงกล้าว จากนั้นเธอจึงเงยหน้าขึ้น คล้ายมองขึ้นไปบนเพดานห้อง อากัปกิริยาของเธอในลักษณะนี้ ยิ่งเธอเงยหน้ามากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ บาดแผลที่ลำคอของเธอ ยิ่งเปิดกว้างยิ่งขึ้นเรื่อยๆ บาดแผลยิ่งเปิดกว้างขึ้น เลือดสดๆก็ยิ่งฉีดพุ่งออกมาอย่างแรง กระฉูดจนกระเซ็นเปรอะเปื้อน ทั่วร่างของผมที่นอนนิ่ง เบิกตาค้างด้วยความแตกตื่น และหวาดกลัว เท่านี้ก็เพียงพอให้สติ และความรู้สึกของผม ขาดห่วงลงโดยสิ้นเชิง และเมื่อตอนเช้า เมื่อผมตื่นขึ้นมา ก็เป็นเฉกเช่นเดียวกันกับเมื่อวาน คือทุกสิ่งทุกอย่าง ยังคงสภาพเดิมไม่แปรเปลี่ยน แต่ในครั้งคราวนี้ ผมต้องใช้ความพยายามอย่างยากเย็น เพื่อที่จะทำใจให้สงบ แล้วเตือนตัวเองว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนั้น มันเป็นเพียงความฝัน เป็นเพียงแค่ฝันร้ายที่น่าสะพรึงกลัวเท่านั้น ความฝันที่หลอนขวัญสั่นประสาท ความฝันที่แทบจะกระชากวิญญาณอ่อนๆของผม ให้ขาดห่วงลงด้วยความหวาดกลัว และในคืนนี้ ผมต้องนอนด้วยความกระสับกระส่าย เช่นเดียวกันกับเมื่อ2 คืนที่ผ่านมา หากถามผมว่าทำไมผมยังไม่จัดการอะไรลงไป ให้มันรู้เรื่องรู้ราว และหมดเรื่องราวลงไปเสียที ผมก็จะตอบว่า ผมยังไม่มั่นใจ ในเมื่อผมสรุปว่า เหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อ2 คืนนั้นเป็นเพียงความฝัน เพราะฉะนั้นผมจึงต้องพิสูจน์อีกสักคืน เพื่อให้มันรู้แน่ชัดกระจ่างแจ้ง ให้มันประจักษ์ชัดว่า มันเป็นเพียงความฝันที่บังเอิญสอดคล้องกัน หรือว่ามันเป็นความฝัน ที่เกิดขึ้นจากอำนาจของบางสิ่งบางอย่าง ที่โดนบันดาลให้เกิดขึ้น ผมไม่ใช่คนที่จะตัดสินใจอะไรง่ายๆ ด้วยเหตุผลเพียงแค่ความฝันที่ไร้สาระ หรือว่าเลื่อนลอย อากาศที่ร้อนอบอ้าว คล้ายนอนอยู่ในเตาอบที่ร้อนระอุ พลันเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเย็นเยือก ผมเริ่มมีความรู้สึกคล้ายกับว่า ไอเย็นเบาบาง เริ่มคลืบคลานเข้ามา ครอบคลุมห่อหุ้มร่างกาย ไอเย็นเยือกค่อยๆขับไล่อากาศร้อนอบอ้าวออกไปทีละน้อย จนกระทั่งในที่สุด ไอร้อนอบอ้าว ถูกไอเย็นผลักดันออกไป จนพ้นจากห้องเช่าโดยสิ้นเชิง ไม่มีสายลมพัดพา กระจกบานเกล็ดที่ผมเปิดอ้าออก ไม่มีสายลมโชยแผ่วพลิ้วเข้ามาเลยแม้แต่น้อย สังเกตได้จากผ้าม่านบางๆ ที่กระจกบานเกล็ดไม่พลิ้วไหว ทำให้ผมสงสัยอยู่คลามคลันว่า ไอเย็นที่แผ่ซ่านปกคลุมอยู่ทั่วห้องในขณะนี้ มาจากที่ไหนกัน เวลาเริ่มล่วงผ่าน พร้อมๆกับความสงสัยของผม ที่เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ความสงสัยยิ่งมาก ยิ่งเกิดความคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานา ความคิดฟุ้งซ่านยิ่งรุมเร้า ความหวาดกลัวก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นอีกเป็นทับทวี จากนั้นไม่นาน ผมก็เริ่มมีความรู้สึกว่า ร่างกายเริ่มหนักอึ้ง ไม่สามารถขยับเคลื่อนไหว อวัยวะส่วนใดของร่างกายได้ คล้ายเกิดอาการเหน็บชา เปลือกตาเริ่มหนักอึ้ง พล่าลาย สมองเริ่มมึนงง สับสน จากนั้นผมก็เริ่มเคลิ้มเหมือนใกล้จะหลับ แล้วสติของผมก็วูบดับลง รู้สึกตัวอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงดังปัง เป็นเสียงของประตูตู้เสื้อผ้า ที่ถูกกระแทกเปิดออกอย่างแรง ผมจ้องมองไปที่ตู้เสื้อผ้า ตาเขม็งด้วยจิตใจที่สั่นระทึก ขวัญสะท้าน และเริ่มพอที่จะคาดเดาได้อย่างรางเลือนว่า เหตุการณ์ใด จะเกิดขึ้นต่อไป เท้าเรียวยาวขาวผ่องข้างหนึ่ง ก้าวออกมาจากตู้เสื้อผ้า ที่ประตูถูกเปิดออก จากนั้นเท้าอีกข้าง ก็ก้าวตามออกมา ในที่สุดร่างของหญิงสาวที่เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดสดๆสีแดงฉาน ที่ชโลมหลั่งจากบาดแผลที่ลำคอ ก็โผล่พ้นจากตู้เสื้อผ้า เธอเดินร่างแข็งทื่อ มาหยุดอยู่ตรงปลายเท้าที่ผมนอนอยู่ ผมจ้องมองร่างของเธอด้วยความหวาดกลัว ดวงตาเบิกโพลงด้วยความตื่นตระหนก เธอจ้องมองร่างของผมด้วยดวงตาที่แดงโรด จากนั้นเธอจึงเงยหน้าขึ้น คล้ายกำลังเหม่อมองเพดานห้อง เป็นเหตุให้เลือดสดๆสีแดงฉาน กระฉูดพุ่งออกมาจากบาดแผลที่ลำคอ ชโลมจนทั่วร่างของผม ส่งกลิ่นเหม็นคาวคลาคลุ้ง อบอวลไปทั่วทั้งห้อง เมื่อเธอก้มหน้าลง ใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด จ้องมองผมอีกครั้ง จากนั้นจึงกระโจนร่างพุ่งเข้าใส่ร่างของผม ที่นอนตกตะลึงตัวแข็ง ตาค้าง อยู่บนที่นอนด้วยท่าทีที่มุ่งร้าย ผมตัดสินใจในฉับพลัน ดีดร่างลุกขึ้นโดยเร็วด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ร่างของผมพุ่งผ่านร่างของเธอไป โดยไม่สะดุดหรือสัมผัสกับสิ่งใดแม้แต่น้อย คล้ายร่างของผมพุ่งเข้าชนกับธาตุอากาศที่ว่างเปล่า ผมไม่มีเวลาที่จะขบคิดใคร่ครวญถึงสิ่งใดอีก ความหวาดกลัวบังคับให้ผมต้องวิ่ง และก็วิ่งต่อไปให้เร็วที่สุด และไกลที่สุด แม้กระทั่งประตูห้องที่ปิดสนิท ผมยังวิ่งผ่านออกไปได้ โดยไม่เฉลียวใจแม้แต่น้อย หลังจากคืนนั้น ผมก็ไม่ได้อยู่ที่ห้องเช่านั้นอีก และตู้เสื้อผ้าก็ถูกขายต่อไป โดยผู้ซื้อก็คือ สามีภรรยาหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ในคืนนี้อากาศร้อนอบอ้าว ร้อนจนกระทั่งผมทนไม่ไหว ผมดิ้นรนไปมาด้วยความอึดอัด คล้ายกับว่าร่างกายของผม ถูกปิดกั้นกักขังจากบางสิ่งบางอย่าง ที่ผมไม่อาจคาดเดาได้ ผมรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งมวลที่มีอยู่ภายในร่างกาย ใช้สองมือผลักดัน สิ่งที่ปิดกั้นร่างกายของผมไว้ จนในที่สุด มันก็ถูกเรี่ยวแรงของผมกระแทกจนเปิดอ้าออก ผมขยับร่างกายไปมาอยู่ครู่หนึ่ง เพื่อผ่อนคลายความเมื่อยล้า จากนั้นจึงค่อยๆก้าวเท้าออกมา จากสิ่งที่กักขังร่างของผมเอาไว้ ผมสำรวจมองไปจนทั่ว จึงพบว่าผมยืนอยู่ท่ามกลางห้องห้องหนึ่ง เป็นห้องของสามีภรรยาหนุ่มสาว ที่กำลังนอนอยู่บนเตียง ทั้งคู่ต่างพากันเบิกตาโพลง จ้องมองมาที่ร่างของผมด้วยความหวาดกลัว ผมยิ้มให้กับพวกเขา พร้อมๆกับก้าวเท้าทีละก้าว เดินเข้าไปหาพวกเขา อย่างช้าๆ